ผจญภัยกับพรานเดช อี พี สามสิบสี่ ตอน คืนสู่เหย้า ผ่านไปเกือบสองสัปดาห์หลังเหตุการณ์เลวร้ายในรอบประวัติศาสตร์ ผลผ่านไป ช่วง สามสี่ วันแรก คนได้รับบาดเจ็บก็รักษาตัว คนไม่เจ็บหนักก็วุ่นวายจนหัวไม่ได้วางหางไม่ได้เว้น ผ่านไปครบสัปดาห์หนึ่ง ทุกอย่างค่อยเข้าที่เข้าทาง ในหลายวันนี้ ดำนอนอยู่บนเตียงได้วันสองวันก็ลุกขึ้นมาเดินปลอได้เหมือนเดิม ทุกวันพรานหนุ่มร่างยักษ์จึงออกไปเตร็ดเตร่ทั่วราชธานี อีกคนที่ดูจะวุ่นวายไม่น้อยก็คือเดช หลังจากแทบไม่ได้เห็นหน้ากันหลายวัน เมื่อดำออกจากห้องในเรือนรับรองเช้านี้ ก็พบพรานรุ่นพี่รออยู่แล้ว พวกเราก็กลับบ้านกันได้แล้วล่ะไอ้น้องชาย เดชบอกแล้วก็แจ้งว่าอีก สี่ห้า วันพวกเขาก็จะออกจากนวบุรีกลับคลองสำราญ ระหว่างหลายวันนั้นดำก็ไม่ทราบว่าพรานรุ่นพี่ไปที่ไหนทำอะไรบ้าง แต่ในที่สุดพรานรุ่นน้องก็รับรู้การตัดสินใจของลูกพี่ สองพรานเก็บสัมภาระง่ายๆ พร้อมก็ออกเดินทางสู่นครจันทบูรณ์เพื่อผ่านกลับออกไปทางประตูตะวันออก เจ๊มาด้วยการไม่กลับด้วยการเร่อ ดำร้องกระเซ้าเย้าแหย่ทับทิมซึ่งออกมาส่งพร้อมพยัคฆ์บุรพา เดี๋ยวโดน ทับทิมกระโดดเตะทำดำร้องจากเสียงหลง สุดท้ายดำก็ยอมให้โดนเตะเพราะทับทิมขู่ว่าถ้าพรานรุ่นน้องร่างยักษ์จะแต่งงานพวกเขาจะไปป่วนให้งานวุ่นวาย ส่งเท่านี้แหละเดินทางร่วมกันมาได้สองคืนสองวันเช้าวันที่สามอศิรบดีก็บอกลาง่ายๆทำดำอ้าปากหวอ แค่นี้เองเหรอลูกพี่เสือยังไม่ถึงนครจันทร์เลย พยัคฆ์บุรพายักคิ้วให้ ไม่ต้องอ้อมไปหรอกผ่านป่านี้ก็ออกไปที่ประตูได้เลย สมิงบุรพาชี้ป่านาทึบเดืองหน้า แต่มีกฎที่ควรทำอยู่สองสามข้อ หนึ่ง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต้องเดินไปข้างหน้า สอง ถ้าเดินกลับมาจะออกจากนวบุรีไม่ได้อีกต่อไป <laughs> สาม ในป่าใช้อาวุธไม่ได้ใช้อาคมไม่ได้อภิญญาก็ใช้ไม่ได้แต่ไม่ต้องห่วงหรอกเดินกันแค่ครึ่งวันก็ออกจากป่าได้แล้วโชคดีไว้พบกันใหม่เร็วๆนี้ ราชครูแห่งนวบุรีทบทวนกฎที่ฟังแล้วทำให้ดำขนหัวลุกอย่างบอกไม่ถูก เดชหันมาพยักหน้าให้พยัคฆ์ผู้คุ้มครองประตูตะวันออกและทับทิมด้วยรอยยิ้มบางๆ อ้อเกือบลืมบอกแน่ องค์หญิงสศิฉัตรว่าอีกสักหกเดือนไม่งั้นก็หนึ่งปีจะไปหาที่คลองสำราญยังไงก็ปลูกบ้านช่องห้องหอให้เรียบร้อยล่ะ อศิรบดีเอื้อมมือมาตบไหล่เดชทีหนึ่งรอยยิ้มที่ยังพอมีของเดชเปลี่ยนเป็นสีหน้าไม่สู้ดี ลูกพี่เสือหมายถึงองค์หญิงสศิฉัตรประภัสสรน้องสาวองค์สุริยะรังสฤษดิ์นะเหรอ ดำยื่นหน้าเข้ามาอย่างอยากรู้อยากเห็นสมิงบุรพาสบตากับทัพทิมแล้วยักคิ้วหลิ่วตากับพรานหนุ่มร่างยักษ์อย่างมีลับลมคมใน เอ แล้วองค์หญิงศศิฉัตรจะไปหาลูกพี่ทำไมน้อไหนได้ยินชาวบ้านลือกันว่ามีคู่หมุนคู่หมายมาตั้งแต่เด็ก แบบนี้แฟนเขาหึงตายเร่อ ทับทิมหัวเราะคิกคัก ไอ้อ้วน ใครบอกว่าจะไปหาลูกพี่แกล่ะ องค์หญิงเขาจะพานินไปเที่ยวข้างนอกต่างหากล่ะ ดำร้องอ๋ออ๋อแล้วพลอยหัวเราะแห่ๆหัวเราะทั้งที่ไม่รู้เรื่องรู้ราว ไปได้แล้ว เดี๋ยวออกสาย เดชตัดบทแล้วนำเข้าสู่ป่าใหญ่ตรงหน้าไปก่อน ดำวิ่งตามไปก็หันมาโบกไม้โบกมือให้สองคนผู้มาส่ง กระทั่งสองร่างหายลับในเงาไม้หนาทึบ รู้สึกไปเองหรือเปล่าไม่รู้นะ เหมือนพรานเขาจะรู้จักองค์สุริยะรังสฤษดิ์และยุวดีกัลยามาก่อน อสิรบดีมองเข้าไปในป่าแล้วจูงมือคนรักเดินทางกลับเข้าเมืองหลวง สองสามปีก่อนเจ้าเดชมันเข้าร่วมกับกองทัพปลดปล่อยชนกลุ่มน้อย ได้ยินว่าชนเผ่านี้เป็นบ้านเกิดครูบาสิงห์ พูดง่ายๆมันเป็นกองโจรอิสระนั่นแหละ รู้จักยุวดีกัลยาที่นั่น ส่วนองค์สุริยะทรงศึกษากับพวกฝั่งยุโรป เลยเข้าร่วมรบกับกองทัพปราบความไม่สงบ ก็สู้รบปรบมือกันมาหลายปี ช่วงนั้นองค์หญิงศศิฉัตรก็แทรกซึมเข้าไปปลอมตัวเป็นอสูรฟ้าพอดีด้วย ทับทิมร้อง อืม ก่อนพยักหน้าว่าเข้าใจอะไรขึ้นมาบ้าง เดชและดำย่ำไปบนเส้นทางด่านสัตว์เล็กๆ ขนาดคนสองคนสัญจรเฉียดกันไปได้ ขณะพรานรุ่นพี่เดินนำไปเบื้องหน้าคล่องแคล่ว ดำพลันเหลียวซ้ายแหลขวาอย่างระมัดระวัง ป่ารอบตัวเงียบสนิทอย่างผิดปกติ แม้เพิ่งเป็นช่วงสายที่แดดยังตัดเรือนหมอกลงมาได้ไม่มากนัก ระยะไกลๆจึงเห็นหมอกหนาทิ้งตัวลงเป็นม่านมุ้งคลุมล้อมอยู่รอบตัว ยิ่งเวลาผ่านไปดำยิ่งหัวคิ้วขมวด ทอให้ย่องตามมาแผ่วเบากว่านี้ทว่าสัมผัสที่หกถูกขัดเกลามาโดยตลอดพลันเฉียบคมต่อภัยคุกคาม
แม้พยัคฆ์ผู้คุ้มครองประตูตะวันออกจะมีคำเตือนมาแล้วว่ามิอาจใช้ตัวช่วยอื่นๆ กระนั้นดำยังปลดคันธนูขนาดใหญ่ลงมาถือในมือเพื่อความอุ่นใจ ไม่ต้องสนใจไอ้น้องชาย ไปข้างหน้าต่อ เดชเอ่ยเบาๆให้ได้ยินกันสองคน แต่ในผืนป่าเงียบสงัด เสียงพรานรุ่นพี่ก็แทบจะดังราวตะโกน ดำนิ่วหน้า ครั้งนี้สิ่งที่พัดตามลมมาไม่เพียงเสียงฝีเท้าย่องเบากริบราวหัวขโมย แต่ยังมีกลิ่นสาบสางอันเป็นเอกลักษณ์ของนักล่าเจ้าป่าลอยลมมาคละคลุ้ง แม้แต่เดชยังนิ่วหน้า สองพรานแห่งคลองสำราญพากันเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้น คล้ายว่าผู้ลอบตามมาจะรู้ว่าทั้งสองไร้อาวุธและกำลังจะหนี การตามติดชนิดแทบจะหายใจรดต้นคอพลันเปลี่ยนเป็นเสียงโจรทะยานอยู่ในป่ารอบข้าง ซ้ายทีขวาที บางทีก็พุ่งดักหน้า บางทีก็ถอยไปต้อนอยู่เบื้องหลังสองพรานอย่างไม่น่าเชื่อ โฮก เสียงคำรามทุ้มต่ำเพิ่งจะดังสนั่นก็มีอีกเสียงร้องรับดังลั่นมาจากเส้นทางเบื้องหน้า แปรน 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 ผืนแผ่นดินทั่วทั้งป่าลั่นสะเทือนขึ้นมาดังครึกครึก เจ้าป่างวงยายเคยยืนหลับจนเนื้อตัวสูงใหญ่เป็นภูเขาเลากาเริ่มเคลื่อนไหวพร้อมกันทั้งโขง เดชและดำทำได้เพียงตาเบิกโพลงคราวช้างใหญ่ทั้งโขงปรีเข้ามาหาด้วยความดุร้าย โฮก สองพรานเหลียวซ้ายแลขวาก็ไม่เห็นทางจะหลีกลี้ไปจากสถานการณ์คับขันตรงหน้า เหลียวมองกลับหลังก็เห็นเจ้าป่าขนสีเหลืองสลับดำย่อตัวหมอบอยู่ข้างท่อนไม้ตายซาก หางยาวเป็นพวงสะบัดช้าๆขณะแยกเขี้ยวโชว์คมฟันเย็นยะเยือก ราวคมหอก ดำแทบจะว่าจะร้องจากครั้นระยะห่างจากเขาที่ห้อยท้ายคือไม่กี่เมตรเท่านั้นเอง ทางซ้าย ทางที่ลูกพี่ชี้แนะคือดงไม้ไผ่ขนาดใหญ่ หนามไผ่สีสุกแต่ละท่อนแหลมคมราวกับกรงเล็บปีศาจ ทว่าสองพรานไม่ลังเลก็เบี่ยงกายหลบพรวดเข้าสู่ดงไผ่หนาทึบอย่างไม่ต้องคิดหน้าคิดหลัง โฮก แปรนแปรนแปรนทั้งเสือและช้างต่างคำรามก้อง เงาสีเหลืองสลับดำดีดพรวดทะลุตามเฉียดไปเส้นยาแดงผ่าแปด กรงเล็บพยักตัวใหญ่ครูดไปกับต้นไผ่หยาบกร้านเข้ามาในป่า แกรก กรงเล็บยาวตะปบพรานหนุ่มร่างยักษ์ก็ร้องจากก่อนทิ้งตัวลงกับพื้น และทั้งหมอบทั้งคลานกระโจนพุ่งหายเข้าไปในดงผากสลับต้นไผ่สูงใหญ่เสียดฟ้า มออมอมอมอ เดชร้องเฮ้ย ส่วนดำร้องเหวอ พวกเขาเพิ่งจะหักเลี้ยกระโจนพรวดเข้ามาในกลุ่มไผ่หนาทึบ ด้านหลังเสือร้ายตัวใหญ่ไม่แพ้ม้าเทศก็วนเวียนคำรามต่ำๆอยู่รอบบริเวณ เพียงพริบตาเสียงไม้ลั่นหักโครมครามก็ดังพัวพัวต่อเนื่องไล่หลังมาพร้อมเสียงฝีเท้าย่ำจนดินสะเทือน ครั้นมัจจรวดด้านหลังหายใจรดต้นคอเข้ามาแล้ว สองพรานก็ไม่สนใจอะไรให้มากความ พุ่งตัวไปข้างหน้าไม่คิดชีวิต แต่เพียงถลาพรวดพุ่งออกไปพ้นดงไผ่ไม่ทันไรก็ตาเบิกกว้าง ควายป่าฝูงใหญ่เบิงตาเล็กเรียวจ้องมาตาแดงก่ำ สองเขายาวโง้งทอดโค้งแทบพุ่งเข้าจรดกันเหนือศีรษะใหญ่โตทำเดชหายใจไม่ทั่วท้อง ส่วนดำใกล้จะเป็นลมอยู่รอมร่อ วอวอเหวอ ป่านี้มันอะไรกันเนี่ยลูกพี่ ดำแหกปากเสียงหลงขณะหันหลังโกยอ้าวไม่คิดชีวิต เมื่อผืนดินเบื้องหลังลั่นโครมครามครั้นควายบ้าห้าร้อยไล่กวดตามมาแทบจะว่าเสยเขางัดสองร่างของพรานต่างถิ่น ให้ปลิวกระเด็น วิ่งขึ้นเขา ไอ้น้องชาย ทางหนึ่งเป็นทุ่งกว้าง แต่อีกทิศเป็นแนวเขาสูงทะมึนทอดคดเคี้ยวเรียงรายขวางอยู่เบื้องหน้า เดชเขม่นมองภูเขาสีน้ำตาลหม่มๆ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นเขาหัวล้านไปเสียส่วนใหญ่ ร่องรอยตะปุ่มตะป่ำราวดอกเห็ดขนาดยักษ์เบ่งบานขึ้นบนผืนดินก็ไม่ป่าน ดำพุ่งตัวตามลูกพี่ไปอย่างไม่คิดชีวิต สายตาเฉียบคมกวาดมองรอบด้านเก็บรายละเอียดอย่างคล่องแคล่ว ลูกพี่ บนโน้นเหมือนจะมีถ้ำอยู่แน่นั่น ดำร้องกระหืดกระหายในน้ำเสียงปิดความดีใจไว้ไม่มิด แต่พอสายสายตาลอกแลกกวาดมองรอบด้านก็ยังขนหัวลุก ครั้นเห็นเงาแวบๆของเจ้าป่าขนเหลืองสลับดำไกลตา ไกลเข้ามาคือเสียงหักป่าไผ่โครมคราม ที่ฟังแล้วยิ่งสยดสยองที่สุด ย่อมเป็นเสียงกระทืบประกอกไผ่แตกดังโพละโพละ แต่ที่น่ากังวลที่สุดคือฝูงควายป่าตะกุยทั้งสี่เท้าจนฝุ่นตลบไล่กวดใกล้เข้ามาทุกที
ถ้ำที่บอกยังอีกไกลไหม เดชร้องถาม กระหืดกระหอบไม่แพ้พรานรุ่นน้อง ดำใช้ทั้งมือทั้งเท้าตะกายปีนป่ายไต่ขึ้นบนเนินเขาเตี้ยก่อนร้องตะโกน ลูกพี่ เร็วๆ อีกแค่สามร้อยเมตร ดำร้องโหวกเวกโวยวาย พรานใหญ่แห่งคลองสำราญขนลุกสะพรึงขึ้นมายังบอกไม่ถูก สองขาสั่นคล้ายจะหมดแรง ลางสังหรณ์แรงกล้ายิ่งย้ำเตือนว่า พวกเขาไม่ควรพุ่งตรงไปยังจุดหมายที่มองเห็นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ดำเองก็รู้สึกตะครันตะครอยังบอกไม่ถูก จะหันไปร้องบอกลูกพี่ก็ได้แต่อุทานดังเฮ้ย ครั้นเจ้าป่าลายพาดกลอนตัวใหญ่ไม่ทราบโผล่มาจากไหน แต่ยามนี้หมอบพร้อมกระโจนอยู่บนเนินเขาข้างทาง ดำไม่คิดหน้าคิดหลัง ก็คว้าตัวลูกพี่แล้วพากันโกยอ้าว สองร้อยเมตร เสียงช้างร้องจนแก้วหูสะเทือนก็พรวดตามมาใกล้ มอ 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 ควายป่าฝูงใหญ่ตะกุยตะกายดินอยู่ที่ตีนเขา ทั้งภูเขาลูกย่อมย่อมสะเทือนครึกครืน ร้อยเมตรสุดท้าย เสือร้ายเบื้องหลังก็คำรามโฮก สองพรานก็โกยอ้าวไม่คิดชีวิตจนเหงื่อคลายไหลโทรมไปทั้งตัว โถงถ้ำดำมืดอยู่ตรงหน้า ไม่ต้องคิดมากก็พากันกระโจนเข้าสู่ปากอสุรกายแห่งความดำมืดอย่างลืมตาย สองพรานกลิ้งคลุกคลุกลงไปตามความลาดชันของพื้นถ้ำก่อนมาชะงักกึกกับต้นเสาแข็งกระด้าง ทั้งสองเพิ่งจะหายใจหอบราวไปวิ่งมาสิบกิโล ลูกพี่ รู้สึกว่าแถแถวนี้มันแปลกไหม พริบตาที่เดชและดำหันขวับจ้องปากถ้ำทั้งสองก็ปากอ้าตาค้างครั้นเห็นเต็มสองตาว่า ปากถ้ำค่อยๆเลื่อนลงปิดเข้าหากันดังกึกเสียงดังสนั่น สองพรานล้มก้นจ้ำเบ้า ขนาดต้นเสาที่พวกเขาพิงอยู่แต่แรกขยับเขยื้อนก่อนแยกออกจากกัน ช้าๆ เดชและดำทำได้เพียงอ้าปากค้าง ฟอ เสียงขู่ดังก้องไปทั่วทั้งป่า สิ่งที่เดชและดำมองเป็นภูเขาลูกใหญ่ทอดตัวเป็นแนวยาวคดเคี้ยว ค่อยๆ ขยับตัวช้าๆ ก่อนหินดินทรายบนเนื้อตัวใหญ่โตมโหฬารกลิ้งพร่างพรูออกจากร่างของพญาอสรพิษดึกดำบรรพ์ราวห่าฝน ผิวกายดำเลื่อมสะท้อนแสงยังไม่น่าสะพรึงกลัว เท่าดวงตาแดงก่ำลืมโพลงเบิกกว้างขึ้นมาถูกรบกวน ปากถ้ำดำมืดเสยอ้าเปิดกว้างขึ้นอีกครั้ง ก่อนส่วนหัวใหญ่โตจะพุ่งฉกลงมาเขมือบช้างป่าทั้งโขลง ตลอดจนควายป่าฝูงใหญ่หายกล้วมเข้าปากไปในคำเดียว พยักลายพาดกลอนหันหลังแล้วโกยอ้าไม่คิดชีวิต หางตั้งจุกตูดเตลิดวิ่งหายวับไปกับตา เพียงลำตัวดำมะเมื่อมขยับเขยื้อนป่าไผ่นับร้อยร้อยต้นก็หักราบลงเป็นนักลอง ในส่วนลึกของลำคอพญางูดึกดำบรรพ์มีเสียงร้องโหยหวนของสองมนุษย์เคราะห์ร้ายดังมาจากหลอดอาหาร ซึ่งกำลังนำส่งช้าง ควาย และนายพรานลงสู่กระเพาะที่น้ำย่อยเดือดปุดๆรอคอยอยู่ วาก จบบริบูรณ์ล้อเล่นล้อเล่น <laughs> เมื่อดำและเดชได้สติรู้ตัวมาอีกครั้ง รอบข้างก็เพียงแต่ความมืด สลัว ชื้นแฉะ แต่กลิ่นป่าดงพงไพรรอบตัวกลับปลอดโปร่ง สำเนียงไพรระงมร้องอยู่รอบข้าง มีเสียงเสือคำรามดังมาไกล หมาในฝูงหนึ่งเห่าขรมดังมาจากหุบเบื้องล่าง นกตบนุ่มหย่อนพลางแผ่วแว่วมาตามสายลมดึก ใต้ต้นไทรป่าเสียงขบเคี้ยวกรวบกรวบของสัตว์ฟันแทะดังแว่วมาแผ่วเบา
ในลำธารนอกจากเสียงสายน้ำเซาะโขดหิน กบภูเขาขายาวยังร้องระงมยั่วเย้าให้นายพรานออกมาส่องไฟมาทำต้มยำรสแซ่บตลอดจนทอดกระเทียวพริกไทยรสเลิศ สองพรานแห่งคลองสำราญลืมตาขึ้นมาก็พากันมึนงง ฉาดดำตบท้ายทอยตนเองไม่เบานัก ความปวดแสบปวดร้อนทำพรานร่างยักษ์สูดปากร้องอุ๊ย นี่ นี่ พวกเรารอดตายมาได้ไงน่ะลูกพี่ เดชยันตัวลุกขึ้นนั่งสะก่อนเหลียวซ้ายแลขวาอย่างระมัดระวัง เกรงว่างูยักษ์ดึกดำบรรพ์ที่เขมือบพวกเขาลงท้องไป จะยังวนเวียนอยู่แถวนี้ แต่เอียงหูสดับเพลงพฤกษารอบด้านแล้ว พรานใหญ่แห่งคลองสำราญก็ถอนใจอย่างโล่งอก เดชไม่ได้ตอบคำถามดำ เพียงยันตัวลุกขึ้นมายืน ห่างตัวไม่ไกลสัมภาระทุกชิ้นของทั้งสองยังคงวางกองเป็นระเบียบอยู่ใต้ร่มไม้ใบหนา ไม่มีสิ่งใดขาดไป เดชรื้อเล็กน้อยก็ได้ไฟฉายเดินป่าระบบชาร์จเซลล์แสงอาทิตย์ออกมาส่องความมืดรอบด้าน ก่อนแสงไฟจะชะงักยังเปลือกไม้ใหญ่ ที่ปรากฏตัวอักษรเห็นชัดสะดุดตา โธ่ลูกพี่เสือ ไม่น่าเล่นกันอย่างนี้ หัวใจจะวายนะนั่น ดำเองก็เห็นตัวอักษรที่เดชสาดไฟค้างหลายวินาที สนุกสนานตื่นเต้นดีไหม วันหลังก็แวะมาเล่นอีกก็ได้นะ ไม่มีคำขึ้นต้นลงท้าย แต่กลับทำให้เดชต้องส่ายหน้ายิ้มยิ้ม เหตุการณ์คับขันในยามนั้น หากใครไม่ใช่เขาและดำที่กำลังถูกงูยักษ์ดึกดำบรรพ์กลืนลงท้อง คงไม่ใช่ความรู้สึกเวลานั้น
สองพรานต่างแสดงวิสัยความเป็นลูกป่าชั้นเยี่ยม เดชเดินออกไปรอบข้างไม่เท่าไหร่ มือหนึ่งก็หอบมัดฟืน อีกมือก็หิ้วไก่ป่าเคราะห์ร้ายกลับมาสองตัว ดำทำท่าปาดน้ำลาย ในมือพรานรุ่นน้องคือกบภูเขาที่ส่งเสียงระงมก่อนหน้านี้ เพียงไม่กี่อึดใจ ทั้งไก่และกบก็ถูกชะล้างทำความสะอาด ควักเครื่องในทาพริกเกลือเสียบไม้ปักเฉียงเฉียงเรียงข้างกองไฟ ดำหาก้อนหินทำก้อนเศร้า แล้วจัดการตั้งหม้อต้มน้ำก่อนแกงป่า จนกลิ่นหอมหวนยั่วน้ำลายกระจายออกไปไกล สองพรานต่างพูดคุยสัพเพเหระกันไประหว่างมื้ออาหารที่ไม่ทราบเวลา ลูกพี่ ตอนนี้สักกี่โมงละ ลูกพี่พอรู้ไหม ดำถามหลังแหงนหน้ามองท้องฟ้ามีดาวดารดาษผ่านรอยร่องของช่องใบไม้ น่าจะสามทุ่มได้ เดชแหงนหน้ามองดาวแล้วตอบคำถาม ดำยังซักถามไปอีกหลายเรื่อง กระทั่งอาหารมื้อกลางวันจวบค่ำคืนจบลง สองพรานก็โยนตัวปีนป่ายขึ้นต้นไม้ราวลิงข้างจังหลังจัดการฟืนไฟรอบบริเวณเรียบร้อย ในผืนป่าที่ไม่รู้จัก การยึดชัยภูมิที่มีเปรียบจากสิงสาราสัตว์ ดูจะให้ความอุ่นใจมากกว่า ดึกสงัด น้ำค้างหยดเปาะแปะลงกระทบผ้าใบเหนือศีรษะ ซึ่งดำปีนขึ้นมารัดสี่มุมกลางขึงไว้เหนือหัว เดชหรี่ตาจับจ้องลงไปในความสลัวเบื้องล่าง โสตสัมผัสเป็นเลิศได้ยินเสียงฝีเท้าย่องเงียบเข้ามาใกล้ ทีแรกพรานใหญ่นึกไปว่าคงเป็นสัตว์ป่าจำพวกเสือที่มักมีความอยากรู้อยากเห็น ทว่าเมื่อฝีเท้านั้นย่องเข้าใกล้ จากสี่เท้าที่ย่ำเดินเขาพลันชำแนกได้ว่าเป็นสองคนหาใช่สี่เท้าของสัตว์ป่า
ดำขยับตัวเล็กน้อย เดชเอื้อมมือคว้าแขนพรานรุ่นน้อง ในมืออีกข้างของดำคือปืนพกกระบอกหมอกมือ ศูนย์ลำกล้องเล็งตรงไปเบื้องล่างอย่างใจเย็น หลังส่งสัญญาณห้ามพรานรุ่นน้อง เดชก็แตกหน้าไม้อาบยางน่องอย่างเตรียมพร้อม ฝีเท้าของผู้มาเยือนชะงักในความมืดที่ห่างออกไปนอกรัศมีไฟ แต่ในที่สุดก็เห็นสองเงาลับๆล่อๆของสองคนเลือนราง จากนั้นเมื่อคนทั้งคู่ย่องเงียบเข้ามาใกล้ สองพรานจึงแน่ใจว่าอีกฝ่ายหาใช่ผีป่าหรือคนในดงลึก แสงไฟเปิดเผยโฉมหน้าของคนทั้งคู่ในที่สุด มิหนำยังเผยเจตนาร้ายของผู้มาเยือน ผ่านมีดเดินป่าด้ามยาวสะท้อนแสงไฟคมปลาดไฟ ดำกัดฟันกรอดเมื่อเห็นหน้าสองคนที่เกือบสร้างความหายนะให้คลองสำราญ พรานหนุ่มรุ่นน้องยกมือขึ้นส่องมฤตยูสังหาร เดชกดมือไว้อีกครั้ง ก่อนพรานใหญ่แห่งคลองสำราญจะส่งเสียงนำตัวลงไป พิวิทย์ ชาวนวบุรีไว้ชีวิตพี่แล้ว พี่ก็ยังคิดไม่ได้ ปลงไม่ตก ถูกทำลายอภิญญาจนกลายเป็นคนธรรมดาก็ยังอาฆาตจนพาเสือแพ้วกลับมาแถวนี้ พวกเองคิดว่าคนคลองสำราญใจดีมีเมตตากระนั้นหรือ สำหรับคนบ้านป่า ใครดีมาพวกข้าดีกลับ แต่ใครชั่วมาพวกข้าก็ไม่เอาไว้เหมือนกัน เสียงเดชกังวานในความเงียบส่งผลให้อดีตอสูรลมสะดุ้งสุดตัว ส่วนเสือแพ้วทะลึ่งพรวด ทั้งสองมีอาการตกตะลึงชั่วขณะ เดชคล้ายจะเอ่ยยืดยาว แต่ความจริงแล้วรวบรัดไม่กี่วินาที ผู้บุกรุกได้สติก็หันหลังโกยอ้าว พรานนุ่นน้องวาดอาวุธสังหารตามแล้วลั่นไกทันที เปรี้ยง เปรี้ยง ตามไหมลูกพี่ สิ้นเสียงกัมปนาทป่าทั้งป่าพลันสงบสงัดในพริบตา เดชไม่ตอบคำ เพียงเหวี่ยงตัวลงจากต้นไม้ใหญ่เป็นตัวอย่าง พรานรุ่นน้องก็ถลายรูดความสูงของลำต้นตามมา สองเท้าแตะพื้นก็กระโจนเข้าไปในความมืดราวฉลามได้กลิ่นเลือด ไม่ว่าไฟฉายในมือเดชหรือสัญชาตญาณไพรที่ถูกหลัดคมมาตลอดของสองพรานต่างเป็นเลือดกว่าผู้หลบหนีหัวสุกหัวซุนไม่ตราบกี่เท่า เปรี้ยง เห็นระยะเงาหลังดำก็ส่งกระสุนออกไปอย่างไร้ปราณีสำหรับคนที่พฤติกรรมเช่นอดีตอสูรลมและเสือแพ้วศัตรูคู่แค้นเก่า เวรย่อมระงับด้วยการจองเวรให้ฝ่ายตรงข้ามแดดดิ้นไปต่อหน้าเท่านั้น จึงจะสาสมกับความผิดที่แล้วมา และยิ่งพื้นถิ่นบริเวณนี้ หาใช่ป่าคอนกรีตศิวิไลแต่คือดงดิบไพรกันดารมีเพียงผู้ล่าและผู้ถูกล่าเท่านั้นที่ดำรงอยู่ในสภาพแวดล้อมเช่นนี้ได้
ทั้งเสือแพ้วและอดีตอสูรลม มหาชัยโจรกระจอก แม้ไล่ล่าและหลบหนีกันมาค่อนชั่วโมง ฝ่ายตรงข้ามก็โต้ตอบกลับมาด้วยสารพัดหลุมพราง ทั้งอุปสรรคขวากหนามตามธรรมชาติ ตลอดจนการดักซุ่มเข้าโจมตีทีเผลอ ครั้นพื้นดินลาดขึ้นเป็นเนินสูงขึ้น สองพรานก็เสียเปรียบทันที เมื่อพวกเขาเป็นฝ่ายไล่ตาม ก้อนหินน้อยใหญ่ถูกระดมขว้างปาลงมาจากภูเขา ดำสะบดเสียงหลงเมื่อกระสุนในรังเพลิงหมดเกลี้ยง สองพรานจึงต้องกระโจนแยกย้ายกันหลบเข้าหลังต้นไม้ ครั้นก้อนหินลูกเท่าครก กลิ้งเวียนว่อนลงมาจากเนินเขา เสียงหัวเราะเย้ยหยันดังลอยลมมา เดชชักดาบออกมาจากฝักดังเคร่ง ก่อนกระโจนขึ้นเขาไปราวเสือดาวตะปบเหยื่อ ดำเปลี่ยนกระสุนไม่ทัน ทำได้เพียงคว้าท่อนไม้ยาวไล่ตามพรานรุ่นพี่ขึ้นภูเขาไป
เมื่อเห็นเดชและดำไล่ตามมาถึงด้วยแสงไฟฉาย สองโจรหันหลังได้ก็หนีตายอย่างไม่คิดชีวิตอีกครั้ง ลูกพี่เป็นไงบ้าง เดชส่ายหน้า เมื่อต่างฝ่ายต่างคลาดกันไปไม่ถึงอึดใจ เอียงหูฟังยังได้ยินเสียงสองฝีเท้าตะลุยย่ำป่าแหวกลู่โครมครามจากไปไม่เกินระยะร้อยเมตร ตาม เมื่อลูกพี่มีบัญชา ดำก็กระโจนเข้าป่าไล่หลังเดชไปติดๆ อาก เสียงร้องโหยหวนแผดก้องไปทั่วบริเวณ ดำและเดชติดตามมาถึงต้นเสียงก็ไม่พบทั้งเสือแผ้วและอดีตอสูรลมอีกแล้ว มีเพียงพื้นดินบนยอดเนินซึ่งตัดขาดออกจากกัน เบื้องล่างคือชะโงกหุบลึกลงไปหลายสิบเมตร ดำหยิบไฟฉายข้างเอวมาช่วยลูกพี่สาดส่องลงสู่ความมืด วาระสุดท้ายของสองโจรผู้เคยคิดร้ายกับคลองสำราญ ก็เผยให้เห็นเต็มสองตา เนื้อตัวแหลกยับบิดเบี้ยว กระดูกขาวทะลุเนื้อหนังออกมาทั่วตัว ทั้งสองชีวิตแขวนเติ่งถูกแท่งหินเบื้องล่างทะลวงหน้าท้อง ทะลุแผ่นหลัง คว่ำหน้าอยู่บนกองหินแหลมคม เลือดแดงฉานชโลมทั่วบริเวณ กัมมุนาวัตตีโลโกจริงๆ เดชพึมพำว่า พุทธพจน์นี้ดำไม่ต้องให้พรานรุ่นพี่ช่วยถอดความให้ เขาเรียนมาก็ยังพอรู้ว่าคำว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ก็มีบาลีแบบที่ลูกพี่ว่า สองคนนี้เคยทำบาปแบบนี้กับหลวงตาน้อย สุดท้ายก็ได้กรรมสนอง ดำสายหน้าอย่างปลงสังเวช สองพรานสงบนิ่งชั่วขณะ แม้ไม่ถึงกับให้เกียรติต่อผู้ตาย ก็เลือกจะอโหสิกรรมให้กับทุกสิ่งที่แล้วมา จะได้ไม่ต้องเป็นเวรเป็นกรรมติดค้างกันไปในภายหน้า สองพรานแห่งคลองสำราญจัดการสัมภาระแล้ว ย่ำเท้าไปในความมืด ผืนป่าบริเวณโดยรอบปราศจากกลิ่นอายอาถรรพ์ผิดธรรมชาติใดๆ พวกเขาจึงกล้าออกเดินทางแม้ยามกลางดึก ไอ้น้องชาย แถวนี้น่าจะเป็นป่าใกล้เขตหมู่บ้านเราว่ะ เดชเหลียวซ้ายแลขวา แลหน้ามองหลังไม่กี่อึดใจก็หันมาเอ่ยกับพรานรุ่นน้อง ดำออกอาการตื่นเต้นขึ้นมาทันที สองพรานจับทิศมองทางกันเล็กน้อย ก็ย่ำสวบสวบฝ่าความมืดและอารองไอเย็นชื้นมุ่งสู่ทิศเดียวกับแสงแรกของฟ้าวันใหม่ เริ่มจับเป็นเรียวเส้นเล็กๆกระจายไปทั่ว
สองพรานตะกายฝ่าหมอกน้ำค้างชื้นๆขึ้นจากแนวหุบตื้นๆ ปีนป่ายข้ามสันเขาลูกย่อมขึ้นมาพักหอบหายใจ พร้อมแสงแรกของรุ่งอรุณจับขอบฟ้าเบื้องหน้า สองพรานก็พลันต้องชะงักฝีเท้าก่อนข้ามลำธารเข้าเขตหมู่บ้าน เจริญพร โยมทั้งสอง สาวกในบวรร่มศาสนาลืมตาขึ้นแล้วเอ่ยทักทายด้วยสายตาสงบนิ่ง สีหน้าอิ่มเอิบแจ่มใส เบื้องหลังภิกษุเฒ่าในไตรจีวรสีย้อมฝาดคือดวงตะวันของเช้าวันใหม่ส่องแสงสว่าง ขณะดำยืนอ้ำอึ้ง เดชก็เดินเข้าใกล้ผู้ห่มผ้าเหลือง นมัสการครับ หลวงตา พรานเดชยกมือขึ้นพนมก่อนน้อมเศียรลงว่าอย่างนอบน้อม เรื่องราวที่โยมวิทย์เอ่ยกับโยมทั้งสองในนวบุรี ล้วนแต่เป็นความจริงทั้งสิ้น แต่เรื่องเหล่านั้นหาได้จบลงเพียงที่โยมลูกชายของอาตมาเล่า หลังจากอาตมากระทำชั่ว เมื่อทราบว่ามารดาของโยมวิทย์ตั้งครรภ์อาตมาก็ได้สำนึก เวลานั้นอาตมาไม่ทราบว่าตนกลับใจหรือไม่ แต่อาตมาก็เลือกวางมือ เข้ามอบตัวกับทางราชการ จำเดิมโทษอาตมาก็หลีกไม่พ้นการประหารชีวิต หรือจำขังตลอดชีวิต แต่ในท้ายที่สุดแล้ว ด้วยกฎหมายที่หละหลวมของบ้านเมืองนี้ อาตมาจึงถูกจำคุกเพียง สามสิบ ปีเศษ ช่วงหลายปีสุดท้ายครูบาสิงห์ท่านได้เมตตาเข้าไปเทศนากล่อมเกลาผู้ก้าวผิดพลาดเช่นพวกอาตมา เมื่อพ้นจากสถานะนักโทษ อาตมาจึงตัดสินใจเข้าสู่ร่มพระธรรม อาตมาหาได้ปรารถนาให้ผ้าเหลืองช่วยล้างบาปที่แล้วมา อาตมาเพียงปรารถนาสั่งสมกุศลผลบุญเอาไว้บ้าง เพื่อถึงวันที่อาตมาจักต้องเสวยบาปที่เคยได้กระทำก็พอจะมีสติ สมาธิ และปัญญา พร้อมรับทุกความผิด โยมเดช โยมดำ อาตมาไม่เคยปฏิเสธกรรมชั่วที่ผ่านมา ในชีวิตที่ผ่านมา อาตมาเพียงมิปรารถนาส่งต่อความชั่วร้ายในโลก สู่คนรุ่นหลังอีกต่อไป อาตมามีเพียงสองมือ ก็จะขัดเกลาบ่มนิสัยของปุถุชนผู้มีกรรมสอดคล้องต้องกัน ให้กิเลสตัณหาพอกหนาได้เบาและบางลงไปบ้าง เพียงอาตมาได้กระทำสุดความสามารถ ก็พึงพอใจกับสิ่งที่มี สิ่งที่เป็นแล้ว เจริญพร หลวงตาน้อยหลุบตาเอ่ยทุกคำด้วยน้ำเสียงแหบพร่าแต่แจ่มใส เอ่ยจบทั้งร่างก็ค่อยๆสูญสลายเลือนรางไปกับแสงแดดเช้าส่องสว่าง จับขอบฟ้าเป็นแสงเงินแสงทองระบัดระบายทั่วน่านฟ้าตะวันออก เดชและดำคุกเข่าลงกับพื้นดิน กราบกรานสามครั้งคราด้วยใจสงบลึกซึ้งก่อนลุกขึ้นยืน เหลียวมองกลับไปเบื้องหลัง รัตติกาลยังคงกลืนท้องนภาไปกว่าค่อน ทว่าโลกเบื้องหน้าลำแสงอุสาสางก็ค่อยๆแผ่ขยายความสว่างไสวสาดสว่างออกไปทั่ว สองพรานย่ำเดินออกจากหนทางมืดมิดกลางวิกาลมุ่งหน้าเข้าสู่เช้าวันใหม่อันเจิดจ้า พระอาทิตย์ลูกโตสาดแสงสว่างแห่งความหวัง ชีวิตชีวา และส่งมอบพลังมหาศาลสู่ทุกชีวิตทั่วโลกกว้าง แม้ว่าชีวิตจะเคยหม่นมืดมากเพียงใด แต่เมื่อเช้าวันใหม่มาเยือน ความมืดมิดอับโชคทั้งหมดก็จางจากไปตามวาระและโอกาส เดชและดำก้าวเข้าสู่คลองสำราญ ขณะเบื้องหน้าทั้งสองคือแสงตะวันสีทองผุดผ่องเจิดจ้า เงาของสองพรานก็ยืดยาวออกไปเบื้องหลัง
บันทึกท้ายเรื่อง เป็นเวลายาวนานหลายเดือนที่ผจญภัยกับพรานเดชได้ถือกำเนิดขึ้นและสิ้นสุดลงในวันนี้ ในนามส่วนหนึ่งของผู้สร้างเรื่องเล่าและเรื่องราวดังกล่าว ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ให้การติดตามกันมาโดยตลอด หวังแต่เพียงว่าท่านผู้ชม ผู้ฟัง ผู้ติดตามทุกท่าน จะได้รับสิ่งใดไปบ้างไม่มากก็น้อยจากเรื่องราวเหล่านี้ ขอให้ทุกท่านมีสุข สวัสดีครับ